นะครับวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากทางกรุงไทยแอคซ่าอาจารย์ต้อนะครับมาช่วยชี้แจงรายละเอียดผลิตภัณฑ์ของประกัน
14/5 กับ 14/5 plus เหมือนกันก็คือเป็นประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ทั้งคู่ แต่สิ่งที่มันแตกต่างกันก็คือ 14/5 plus จะเพิ่มความคุ้มครองกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเพิ่มเติมเข้ามาด้วยครับจะเห็นได้ว่าทั้ง 2 ผลิตภัณฑ์จะมีจุดเด่นที่การชำระเบี้ยที่สั้นมากๆครับเพียง 5 ครั้ง 1 ครั้งต่อปี แล้วก็รับความคุ้มครอง 14 ปี แล้วก็ตลอดระยะเวลา
อืม
14 ปีที่ถือครองอยู่เนี่ยจะรับเงินคืนในทุกๆ ปีตั้งแต่ปีแรก ซึ่งสูงสุดอยู่ที่ 10%และที่สำคัญเลยก็คือตัวประกันตรงนี้เนี่ยอนุมัติง่ายเพราะไม่ต้องตรวจสุขภาพ
อืม
รวมไปถึงเบี้ยที่ลูกค้าชำระเข้ามาเนี่ยสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ สูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาท และสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาที่เป็นประเด็นกันอยู่ตอนนี้ที่เรามีการพูดคุยกันนะการเพิ่มเบี้ย 18,500 บาท เพราะว่าตัว 14/5 plus เนี่ยครับเพิ่มความคุ้มครองกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเพิ่มเติมเข้ามาสูงถึง 500% ของทุนประกันเลยครับ
อืม
จากตัวอย่างบนหน้าจอเนี่ยกรณีแรกครับมีชีวิตอยู่ตัว 14/5 plus ครับจะมีการจ่ายเงินคืนในทุกๆ ปี ตั้งแต่ปีแรกไปจนถึงปีที่ 14 เลยครับตัวอย่างเช่น
ไปทุกปี
ซื้อทุนประกันที่ 1 ล้านบาทปีที่
ล้านหนึ่ง ครับ
1 จนถึงปีที่ 5 จ่ายสม่ำเสมอที่ปีละ 2% 1 ล้านบาทก็จะคืนปีละ 20,000 ไปในช่วง
อืม
5 ปีแรก ปีที่ 6 จนถึงปีที่ 10 ขึ้นมาสูงถึง 4% 2 เท่าจากตอนแรกเลยปีที่ 6 จนถึงปีที่
อ่ะ ครับ
10 จ่ายสม่ำเสมอที่ปีละ
อืม
40,000 จากแผนที่เลือกไว้
ครับ
1 ล้านครับ ปีที่ 11 ถึงปีที่ 13 10% หรือ
อุ้ย
100,000 จาก 1 ล้านเลยพี่หนุ่ม ปีที่ 14 จะได้รับเงินคืนอยู่ที่ 548% เลือกความคุ้มครอง
อืม
1 ล้านจะรับอยู่ที่ 5,480,000 บาท
แล้วถ้าเกิดเป็นผลประโยชน์รวมเลยฮะ
608% ตลอด 14 ปีก็จะกลายเป็น 6 ล้านกับ 80,000 ครับ ในเรื่องของความคุ้มครองอย่างที่ต้องเรียนแจ้งไปขอแบ่งออกเป็น3กรณีกรณีที่
อืม
1 เราพูดกันครบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
ส่วนกรณีที่ 2 คือกรณีเสียชีวิตด้วยสาเหตุทั่วไป
อืม
จะเห็นได้ว่าตัว 14/5 plus จะจ่ายความคุ้มครองเสียชีวิตจากสาเหตุทั่วไปสูงขึ้นเป็นขั้นบันไดครับ ปีที่ 1 จะคุ้มครองอยู่ที่
อืม
101% ของทุนประกัน ปีที่ 2 จะขยับขึ้นมาเป็น 202% ของทุนประกัน ปีที่ 3 จะขยับขึ้นเป็น 315 เลย และปีที่ 4 420% แล้วก็ปีที่
อืม
5 จนถึงปีที่ 14 เนี่ยจะอยู่ที่ 525% ส่วนกรณีที่ 3 ค่ะกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ 500% ของทุนประกันที่เลือกความคุ้มครองไว้ตั้งแต่แรกครับ ของขั้นอาชีพเนี่ยครับเราจะแบ่งออกเป็น 4 ระดับขั้นอาชีพที่ 1 สามารถส่งใบสมัครและรับประกันได้ครับขั้นที่3นะครับจะสามารถรับประกันแล้วก็อนุมัติได้ขั้นอาชีพที่
อ๋อ ก็ได้
4 ไม่สามารถอนุมัติกรมธรรม์ได้ครับ สามารถรับประกันได้ตั้งแต่อายุ 1 เดือน
ครับ
จนถึง 70 ปีเลย ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งเลยก็คือ 14/5 plus เนี่ยค่าเบี้ยจะเท่ากันทุกเพศ
อืม
ทุกอายุเลย ระยะเวลาความคุ้มครองครับสั้นมาก 14 ปีเท่านั้นเอง จ่ายเบี้ยสั้นกว่าฮะคือ 5 ครั้ง 1 ครั้งต่อปี ทุนประกันขั้นต่ำ 50,000 บาทเท่านั้นเอง และเพิ่มเพียง 925 บาท รับความคุ้มครองอีก 500% จากอุบัติเหตุหรือ 250,000 เลยนะ และก็สูงสุดนะครับ
อืม
4 ล้านบาท ไม่ต้องตรวจสุขภาพ และไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพในใบคำขอเลย